เอาละครับผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมน็อตและอยู่กับช่องน็อตวรกมลนะครับผม ก็ช่วงนี้เป็นช่วงกักตัว The Series เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกับ เอ่อ Siri Google Assistant นะฮะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหม เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับผม แล้วก็ก่อนเข้าไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องเขียนเป็นแบบมุกตลกนะ เอาเขียนอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขียนเป็นขอมุกตลก เรามาดูกันว่าเขาจะเล่นมุกตลกกับเราได้ไหม หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ เวลาขับรถมักได้กลิ่นหอมอยู่เสมอ เพราะมีพวงมาลัย อันนี้ได้เฉียบ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
มดอะไรตัวใหญ่กว่ามดเอ็กซ์ มดเอ็กแอลค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะคะ
เฮ้ย มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย มีเสียงเอฟเฟกต์ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย โคตรเจ๋งเลย
ขับรถขึ้นลงภูเขาอาจเจ็บตัวได้
โอ้ไปต่อเลยครับ
เพราะมีโค้งหักศอก
โค้งหักศอกด้วย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีกี่วัน
แล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โห
ทุกวันเลยล่ะค่ะ
ต่อเลย ต่อเลย เออ ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีทุกวันนะ เผื่อใครไม่รู้
หมูอะไรตัวสูง
ก็หมูสามชั้นแหละ
หมูสามชั้นค่ะ โบราณว่าอย่าเอากล้วยมาเล่นตลก เพราะกล้วยหักมุมค่ะ
กล้วยหักมุมไหมล่ะ
ปลาอะไรเป็นเจ้าถิ่นคลองน่านน้ำ ปลาเก๋า
อ้าว ไปต่อเรื่อยๆฮะ
ทำไมคนร้ายถึงกลัวจดหมาย เพราะจดหมายมี จ่า หน้าซองค่ะ
จ่าหน้าซอง เอ้ย อันนี้ อันนี้เรารู้
เงินอะไรหายากและปวดหัวที่สุด เงินหายค่ะ หาเจอแล้วช่วยบอกต่อด้วยนะคะ
หายาก หายาก ใช่
ทำไมคนเราต้องทานอาหาร เพราะอาหารทานเราไม่ได้ เข้าใจตรงกันนะคะ
เข้าใจตรงกันนะคะ ไปต่อฮะ
สั่งส้มตำมากิน ผิดหวังมาก ทำไมแม่ค้าใช้มะละกอดิบ แล้วส้มหายไปไหนคะ
เออนั่นดิ นั่นดิ ส้มหายไปไหนอะ ไปต่อ ไปต่อ
พยัญชนะไทยตัวไหนที่เราสามารถเดินไปหยิบโดยไม่ต้องขออนุญาตใคร ขอขวด ขอขวดของเรา
ขอขวดของเรา อ๋อ
เหตุผลที่คนเราต้องไปตลาด ก็เพราะว่า ตลาดนัด
อ๋อ ตลาดนัด อ๋อ มันนัดเรา มันนัดเราอะไรอย่างงี้
ทำไมคนสมัยก่อนคิดเลขได้โดยไม่ต้องใช้มือคิดคะ เพราะใช้ลูกคิดค่ะ
ใช้ลูกคิดนะ
สั่งส้มตำมากินผิดหวังมาก
เฮ้ย มันเริ่มเก่าแล้ว
ทำไมแม่ค้าใช้มะละกอดิบ
อย่าบอกนะว่าหมดมุกละ
แล้วส้มหายไปไหนคะ
น่าจะหมดมุกละ เฮ้ย ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวกดเอาอีกสักครั้งแล้วกัน
ทำไมเวลาเราเดินข้ามถนนต้องหันขวาที ซ้ายที เพราะหันพร้อมกันทีเดียวไม่ได้น่ะสิคะ
เฮ้ยใช่ อันนี้หันพร้อมกันทีเดียวไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลองเรื่องตลกนะครับผม
เมื่อไม่นานมานี้ เพื่อนอีโมจิพาฉันไปดูหนังผี ฉันดูด้วยความกลัวแต่ก็ไม่กล้าร้องกรี๊ด เพราะเห็นป้ายในโรงหนังเขียนว่า ห้ามส่งเสียงดัง ในเวลาดูหนังค่ะ
เฮ้ย เรื่องตลกก็โอเคนะ เดี๋ยวเราจะขออีกสักเรื่องแล้วกัน ไป ขออีกสักเรื่อง
ในบริษัทแห่งหนึ่ง นักศึกษาฝึกงานถามพี่เลี้ยงว่า ชาหรือกาแฟคะ คุณพี่เลี้ยงยิ้มดีใจและตอบกลับไปว่า กาแฟ ขอบคุณค่ะ นักศึกษาฝึกงานตอบกลับว่า ผิดค่ะ ที่ถืออยู่ในมือนี้ คือชาค่ะ
คือชา เอาอีกสักคำถามแล้วกัน
กาลครั้งหนึ่งมี google assistant เฝ้าถามตัวเองว่าทำไมถึงไม่มีคนคุยด้วย วันหนึ่งนางฟ้าเดินผ่านมาแล้วพูดว่า นี่ตัวเองไมโครโฟนของเธอปิดอยู่ แล้ว google assistant อุทาน อุ๊ยตายอายจัง และตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่เคยเหงาอีกเลย
อ่า เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ เดี๋ยวขออีกสักครั้ง เอ้ย ผมชอบว่ะ
ฉันอาจมีเรื่องตลกไม่มาก
อ้าว
แต่ฉันมีมุกตลกสมัครเล่นให้คุณเยอะเลยค่ะ อยากฟังมุกตลกไหมคะ
โอเคฟังมุกตลกกัน
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ หากง่วงนอนให้นับแกะ แต่ถ้าไม่อยากง่วงต้องนับอะไรคะ
นับตังค์ในกระเป๋าค่ะ
นับตังในกระเป๋าค่ะ
โอ้โห ชอบ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็คลิปหน้าถ้าเจอกันใหม่กับกักตัวนะครับผม ก็ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามและรับชมคลิปจนจบนะครับผม ขอบคุณมาก อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ บ๊ายบาย